สวัสดีครับ พบกับผมปาร์ควิสารออโต้คาร์ออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกครับ รถคันนี้เป็นรถที่ขึ้นชื่อว่าทนแกร่งที่สุดในประเทศ การันตีโดยรถแท็กซี่ แต่แท็กซี่เขาจะเป็นเครื่อง 1.6 นะ คันนี้คือ 1.8 ครับ และยอดขายทั่วโลกนะครับของเจ้าโคโรล่านะครับมีสูงถึงประมาณ 50 ล้านคันทั่วโลก คุณคิดดูแล้วกันว่าเยอะมากแค่ไหน เพราะว่า 1 ครับต้องบอกเลยเขาเป็นรถที่เรารู้กันอยู่แล้ว อึดถึกทนมากๆ 2 ครับ การ maintenance ซ่อมอะไรก็ราคาถูกราคาประหยัดอะไรก็ถูกมากๆ และที่สำคัญไม่ว่าคุณจะไปเสียที่ไหนก็ตามนะ ซ่อมได้ทุกอู่ และไม่ใช่แค่นั้นครับ แทบไม่ต้องซ่อมเลยดีกว่า เพราะว่ารถเขาไม่มีปัญหาจุกจิกแน่นอนครับ รถที่คุณอยู่กับผมวันนี้จะเป็น Toyota Corolla Altis 1.8 GR Sport ปี 2019 คันนี้เลขไมล์130,000ครับ ยังใช้ได้อีกยาวๆนะครับ ถือว่าไมล์วิ่งมาน้อยมากๆ และราคาออกห้างป้ายแดง 1,900,000 บาท วันนี้เป็นมือ 2 ประหยัดไป 400,000 กว่าบาทครับ ขายเพียงแค่ 599,000 บาทเท่านั้น เดี๋ยวผมพามาชมว่าคันนี้สภาพเป็นอย่างไร มีออปชั่นอะไรบ้าง น่าใช้แค่ไหน ตามผมมาครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com
มาครับ เรามาเริ่มต้นชมเจ้า Toyota Corolla Altis คันนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่ารูปโฉมของเขาสวยงามมาก ๆ นะครับ คันนี้ก็จะเป็น TNGA Platform แล้วหรือว่า Toyota New Global Architecture Platform นั่นเองนะ เราจะเห็นอยู่ใน Camry เราจะเห็นอยู่ใน CHR อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งทุกคันโฉบเฉี่ยวสวยงามมาก ๆ นะครับเรามาเริ่มต้นดูด้านหน้า ด้านหน้านะครับ ก็จะมีเนี่ยครับเส้นโครเมียมยาวนะครับ ยาวเลยนะ แล้วก็จะเป็นดำ glossy black นะครับ เดินด้วยนะครับ ตัดกันสวยงามดีนะครับผม ไฟหน้าจะเป็นโคมโปรเจคเตอร์ มีไฟ daylight ให้มานะครับ ไฟตัดหมอกมีมาพร้อมนะครับโอ้สวยจริงๆนะครับคุณผู้ชม แล้วรถคันนี้เป็นรถสีขาวนะครับ สภาพสีโดยรวมผมบอกอย่างนี้ สวยงามทั้งคันนะคันนี้ สีสวยเลยนะครับ เปิดฝากระโปรงกันดีกว่านะครับ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,800 ซีซีนะครับ รหัส 2ZR ให้กำลังสูงถึง 140 แรงม้า พร้อมแรงบิด 177 นิวตัน คันนี้มาพร้อมกับเกียร์ CVT 7 สปีดนะครับผม แล้วเข้ามาดูสภาพห้องเครื่องนะครับ แห้งๆเดิมๆนะครับ ไม่มีน้ำมันรั่วซึม ไม่มีคราบเขม่าใดๆ แต้มสีมาร์กสี QC โรงงานยังอยู่ครบๆเลยนะครับ เนี่ยดูแต้มสีครบๆเลยนะคุณผู้ชม สวยๆนะ ด้านหน้าฝากระโปรงนะครับ ดูเลเวลนะครับ 1 2 3 4 5 ครบๆนะครับ รูกลมๆนี่ ตัวหนังสือ Toyota คมๆนะครับ โอเคนะครับคุณผู้ชม ถัดมามาดูกันต่อที่ตัวล้อดีกว่า ในส่วนของตัวล้อนะครับ อันนี้เจ้าของเดิมเปลี่ยนยางใหม่มาให้นะครับ ยางปี 2023 นะ ล้อจะเป็นล้อลาย two-tone ขอบ 17 ซีรีส์ยางจะเป็น 22545 R17 นะครับ ล้อที่มากับตัวเขาเนี่ย ผมต้องบอกอย่างเงี้ยก็ดูหล่อเหลาเลยครับ ไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนล้อเลยนะครับ แล้วก็ยางก็เป็นยางใหม่ๆด้วยครับ ถัดมาเลยนะครับ กระจกมองข้างของเขาจะเป็นดำเป็น black high gloss หรือว่าดำ glossy black หรือว่าดำเป็น no black นั่นเองนะ ซึ่งอันนี้จะเป็นปรับพับไฟฟ้านะครับ รวมถึงที่กระจกมองข้างของเขาจะมี blind spot monitoring ให้มา ก็คือจะมีไฟสีส้มแจ้งเตือนติดขึ้นมานะครับ เวลาที่เราขับรถไปแล้วมีรถจะแซงจากมุมอับ โดยเฉพาะนะครับ ดีมากๆ เมื่อจะมีมอเตอร์ไซค์แซงมา มันจะมีจุดอับสายตาเนาะ บางทีเราอาจจะไม่เห็นแล้วเราเผลอหักเลี้ยว ตุ้มชนกันแล้วนะครับ อันนี้ถ้ามีอะไรมาด้านข้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถใหญ่รถเล็กอะไรก็ตามนะครับ มันจะมีไฟขึ้นมาแจ้งเตือนให้เราคอยระวังตัวอยู่นั่นเองนะครับผม ถัดมาเลยนะครับ การตกแต่งของเขานะครับ นี่ด้านบนจะเป็นเส้นโครเมียมเลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ด้านจับประตูนะครับจะเป็นโครเมียมนะครับ เป็นอย่างนี้ทุกบานนะ แต่ว่านี่นะครับด้านจับประตูของเขาจะเป็น Smart Keyless Entry ซึ่งสามารถล็อกและปลดล็อกที่ด้ามจับประตูได้เลยสะดวกมากๆนะครับผม ถัดมาเดี๋ยวผมพาไปดูต่อท้ายรถนะครับ ตามมาครับ ด้านหลังครับต้องบอกอย่างนี้ครับ มันดูหล่อเหลาและสวยงามมากๆนะครับ นี่ เรียกว่าอะไรดี ducktail เหรอ อันนี้ก็จะเป็นช่วยในเรื่องของแรงกดอากาศ ยิ่งเวลาที่เราขับรถเร็วๆนะครับ แรงกดอากาศ aerodynamic จะดันเข้ามาทางด้านท้ายนะแล้วก็กดตัวรถเอาไว้นะครับ ให้รถเรายึดเกาะถนนนั่นเองนะครับผม และที่สวยไปกว่านั้นนะครับ ก็คือเรื่องของไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายเนี่ยจะเป็น LED เลยนะครับ เต็มระบบนะครับ สวยงามมากๆนะฮะโลโก้ GR Sport นะครับ คันนี้ให้เซ็นเซอร์ทางด้านท้ายมาไม่พอนะครับ ยังมีกล้องมองหลังให้มาพร้อมอีก จัดเต็มจริงๆนะครับ เปิดฝาท้ายกันดีกว่านะครับคุณผู้ชม ที่เก็บสัมภาระท้ายนะครับ กล้าพูดเลยนะครับ ได้ความสูงด้วย ได้ความลึกเข้าไปด้วย ได้ความกว้างด้วย และเบาะแถว 2 สามารถปรับพับได้ เพิ่มพื้นที่เก็บของเข้าไปอีกนะ สมมติซื้ออะไรดีอะไม้กวาดหยากไย่แล้วกันยาวๆ ใส่เข้าไปเลยก็แทงเข้าไปยาวๆนะครับทะลุออกหน้ารถได้เลยนะครับผม และถัดมานะครับด้านใต้นะครับเปิดขึ้นมานะครับ อุปกรณ์แม่แรงประแจที่ลากจูงล้ออะไหล่ยังอยู่ครบและล้ออะไหล่ก็คือล้อแม็กนะคุณผู้ชม เห็นไหมครับ จัดเต็มจริงนะครับคุณ ลืมให้ดูตรงนี้ก็จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยนะครับ อยู่ภายในตัวรถบริเวณนี้นะครับ เหตุผลที่ต้องมีไฟเบรกดวงที่ 3 ก็เพราะว่าบางทีเนี่ย เห็นไหมมันเป็นสีแดงอย่างนี้เนาะ บางทีคนไม่รู้นะว่าเราเบรกอยู่ทั้งที่เราแค่เปิดไฟด้านหลังเนาะแต่ว่าไฟเบรกที่ขึ้นตรงกลางเนี่ยถ้ามันขึ้นเมื่อไหร่ชัดเจนครับแปลว่าคุณเหยียบเบรกอยู่ข้างหลังจะได้ระวังตัว อันนี้ก็เป็นเขาเรียกอะไรนะนโยบายของสหรัฐอเมริกานะออกมาหลายปีมากๆนานมากแล้วนะครับผมโอเคครับคุณผู้ชมถัดมาเดี๋ยวผมพาไปดูต่อภายในตัวรถตามผมมาครับ ตอนนี้ผมอยู่ภายใน Toyota Altis นะครับก็ Headroom ก็มีเหลือนะครับให้คนขับนั่งสบายๆนะครับคันนี้นะครับเบาะนั่งสบายมากๆเบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับซึ่งเบาะอย่างนี้ครับโอ้โหมันนั่งแบบพอดีตัวเลยนะครับแล้วก็นี่นะครับล็อกหัวได้เป็นอย่างดีนะครับเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยสภาพของเบาะคือสวยงามมากๆครับคุณผู้ชมดู ไม่มีฉีกขาดนะครับด้ายไม่มีหลุดเลยนะครับไม่มีการยุบตัวของฟองน้ำเบาะไม่มีการเสียทรงใดๆและยังมีรูระบายอากาศด้วยสะดวกมากๆเลยนะครับอันนี้นะครับแล้วก็มีปุ่มดันหลังด้วยนะหรือว่า Lumbar Support นะครับก็ปรับให้สรีระของเราเนี่ยเข้ากับเบาะพอดีนะมันก็เลยแบบนั่งกระชับนะครับไม่ปวดหลังเดินทางไกลๆนี่สบายๆเลยนะครับ สภาพของคอนโซลมากนะครับนี่เป็น soft นะครับสภาพสวยงามมากๆนะครับตรงนี้นะครับก็เป็น soft นะครับนี่มีเดิน stitching นะครับให้พอสวยงามมานะครับ แล้วก็มีเก๊ะเก็บของนะครับมีระบบ soft close ให้มาด้วยครับ ตรงกลางนะครับหน้าจอจาก Toyota นะครับซึ่งอันนี้นะครับเขาก็จะแสดงผลกล้องมองหลังนะครับซึ่งภาพก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับนี่นะครับ เข้าให้ดูกันสดๆเลยนะฮะแล้วอันนี้เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะครับสะดวกมากๆฟังเพลงจากโทรศัพท์ได้แล้วก็มีระบบ T-Connect ให้มาด้วยนะครับ แอร์เป็นระบบออโต้นะครับก็ฟังก์ชันครบดีนะอากาศหมุนเวียนภายในรถไล่ฝ้ามีทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับให้มาพร้อมเลยครับเกียร์เป็นเกียร์ CVT 7 Speed นะครับนี่ shift เป็น manual ได้ด้วยนะตรงกลางเขาตกแต่งมานะครับเป็น Black High Gloss นะครับแล้วก็มีเงินด้านนะครับสวยงามเข้ากันดีครับเบรกมือไฟฟ้ามีเบรกโฮมาให้จอดติดไฟแดงสบายๆเหยียบเบรกย้ำเข้าไปเลยพอไฟเขียวแตะคันเร่งมันปลดให้เองสะดวกมากๆมีที่วางแก้ว2ตำแหน่งพนักวางแขนตรงกลางมีมาให้ไม่มีการฉีกขาดใดๆเลยนะ สภาพสวยทั้งคันครับมีที่เสียบ USB แล้วก็ power outlet ด้วยนะครับ พวงมาลัยครับมาดูกันพวงมาลัยหุ้มหนังนะไมล์ 130,000นะครับพวงมาลัยก็ยังสวยงามนะครับอยู่นี่ และเป็น multifunction ด้วยนะครับผมด้านหลังพวงมาลัยนะครับก็จะมี paddle shift นะครับไว้ shift เกียร์ให้มานะครับ กระจกเป็นออโต้1บานนะครับกระจกมองข้าง2ฝั่งเป็นปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะครับ แอร์แบ็กก็ให้มาครบถ้วนดีนะครับ ถัดมาดูต่อเบาะหลังครับ ทางด้านหลังครับก็เหมือนนั่งรถแท็กซี่นะครับแต่ว่า feeling มันจะไม่เหมือนตรงที่ว่าตัวเบาะมันจะพรีเมียมกว่าตัวเบาะมันจะมีรูระบายอากาศนะครับแท็กซี่ไม่มีนั่นเองนะครับผมก็จะนั่งสบายนะเดินทางไกลๆก็ไม่มีเรื่องของการกดทับหรือว่าการอับลมใต้ผิวหนังนะครับใครใส่แบบกางเกงขาสั้นเนาะหนังเนื้อของเราเนี่ยเวลาไปติดกับเบาะนะครับนานๆนะมันไม่มีอากาศเนาะเหงื่ออาจจะออกได้นะอันนี้หมดปัญหานะครับมีรูระบายอากาศนะครับรวมถึงว่าสภาพเบาะสวยงามมากๆและมี ISOFIX ไว้ล็อกคาร์ซีทมาให้ด้วยครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็มีพนักวางแขนให้มาพร้อมที่วางแก้ว2ตำแหน่งนะครับเบาะแถว2อย่างที่ผมได้แจ้งไปนะครับมันสามารถพับลงมาได้นะครับอันนี้สะดวกเพิ่มเป็นที่เก็บของได้ ด้านหลังเขาก็จะมีแอร์ให้มาด้วยนะครับก็ความเย็นทั่วถึงนะครับแต่อันนี้ผมเรียกว่าแอร์เป่าแข้งนะครับจะเป่าให้มาถึงหัวเนี่ยเอาจริงนะเวลาเรานั่งอยู่เงี้ยมันอาจจะมาไม่ถึงนะครับเผลอๆแอร์ด้านหน้าให้ feel ที่ดีกับเรามากกว่านะครับ ก็คนตัวสูงอย่างผมก็เหลือ headroom ประมาณ1นิ้วแล้วกันถือว่าเหลือน้อยน้อยนะครับผมก็ไม่ค่อยชอบนั่งแท็กซี่นะครับถ้านั่งก็อาจจะต้องนั่งด้านหน้านะปกติของผมนะครับ ถัดมาเดี๋ยวผมไปทดลองขับครับตามผมมาเลยครับ มาครับก่อนทดลองขับผมให้ดูกล้องมองหลังด้วยดู กล้องชัดเจนเนาะแล้วก็ต้องกล้องถ่ายกว้างๆหน่อย จะให้คุณผู้ชมดูไฟหน้า ให้ดูในส่วนของการ cut off ของไฟหน้า ไงสวยไหมนี่กลางวันนะคุณผู้ชม คมๆชัดๆเลยนะครับเห็นไหมครับโอเคนะ ไปเดี๋ยวเราถอยไปทดลองขับกันดีกว่าออกถนนกันครับ คือในที่แคบแบบไม่ใช่ปัญหาเลยนะผมบอกให้ กล้องก็มีเซ็นเซอร์ก็มีนะครับ เห็นไหมครับ เห็นปะ ร้องดังแล้วพอก้าวเข้าใกล้รถนะครับ เห็นปะกล้องมีเซ็นเซอร์มี โอ้ มาออกถนนกันไปลอง feeling รถคันนี้สมบูรณ์ดีอยู่หรือเปล่านะครับ ชื่อให้ลูกค้าเดินก่อนนะครับ เรามีรถให้เลือกเยอะนะที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะครับอยากได้รถหรูอยากได้อีโคคาร์อยากได้รถกระบะอยากได้รถตู้มีให้เลือกเยอะมากๆรถครอบครัว Fortuner อะไรงี้ก็มีนะครับ จริงๆเรามีการไลฟ์ทาง TikTok ด้วยนะครับ อุ้ยต้องตัดออก ไม่ได้ ห้ามพูดชื่อแอปอื่นนะครับ ไปครับ อัตราเร่งดีใช้ได้เลยเห็นไหม เปลี่ยนเกียร์ smooth มากนะครับเพราะว่าเป็น CVT นะครับ เนี่ย101แล้วขึ้นคอสะพานนะคุณผู้ชม โหนิ่งๆสบายๆเลยนะครับ ไงลงคอสะพานครับ เป็นไงช่วงล่างดีครับช่วงล่างดีจริงๆ โอ้ โหช่วงล่างเขาดีมากๆเลยนะครับ อัตราเร่งก็ใช้ได้นะครับ ก็ถือว่าขับสนุกอยู่นะแล้วก็ได้เป็นเครื่อง 1.8 ด้วยนะครับ บรรยากาศภายในรถนะบรรยากาศภายในรถ ก็ จากที่ผมรู้สึกแล้วกันนะเอา feeling ส่วนตัวนะครับ คือเสียงรถภายนอกอ่ะ ไม่ค่อยได้เข้ามาหรอกเนี่ยเดี๋ยวผมวิ่งผ่านรถสี่ล้อเล็ก ก็ไม่ค่อยได้เข้ามานะเข้ามาแค่บางๆนะครับ นิดเดียวนะครับแต่ก็ไม่ต้องกลัวนะถ้าเราไม่ได้ยินเสียงรถอะไรเพราะว่าอย่าลืมนะครับเรามี Blind Spot Monitor นะครับ ก็คือจะมีไฟสีส้มขึ้นที่กระจกให้เราเห็นนะครับถ้ามีรถแซงนะ เนี่ย รถมาจากมุมอับเนี่ยไฟสีส้มมันขึ้นเลยนะคุณผู้ชมเนี่ย ขึ้นเลยนะครับให้เราเห็นแล้วก็ได้ระวังตัวกันนะครับ บรรยากาศดีขับง่ายอ่ะผมว่า Altis เป็นรถคันหนึ่งที่ขับง่ายนะแล้วก็ถ้าคุณคิดว่า ยิ่งใครที่เน้นใช้รถอย่างเดียวไม่ค่อยดูแลรถผมบอกเลย ตอบโจทย์สุดๆเพราะว่าทำไมรู้ไหม เพราะว่ามันไม่ใช่รถที่จุกจิกมันไม่ใช่รถที่ยุ่งยากและที่สำคัญมันไม่อ่อนแอ อย่าใช้คำว่ามันไม่อ่อนแอใช้คำว่ามันแข็งแกร่งสุดๆและถ้าเกิดมันเป็นอะไรขึ้นมานะครับ บอกได้คำเดียวนะครับค่า maintenance ถูกมากๆเลยนะฮะ คือไม่พังง่ายๆอ่ะแล้วต่อให้พังก็ซ่อมถูกเอางี้ดีกว่าคันเนี้ย นะครับ Altis นั่นแหละทุกรุ่นเป็นอย่างนี้นะครับแล้วเครื่องยนต์ 2ZR FBE ของเขาเนี่ยก็ต้องบอกว่า 2ZR เนี่ยเครื่องยนต์ของเขาอ่ะใช้กันมาแบบนานนะ Toyota เป็นรถที่ใช้เครื่องยนต์แบบ เครื่องเดิมใช้ไงก็ใช้อยู่งั้นนะครับหรือว่า 2ZR FXE นะครับ ที่เป็นไฮบริดใช่ไหมก็ ใช้ไงก็อยู่อย่างนั้นใส่ใน Prius เมื่อปี 2010 ยังไง อยู่ใน Altis ปี 2019 ตัวไฮบริดก็ยังเป็นอย่างนั้นระบบ Atkinson Cycle ใช่ไหมมันก็ยังอยู่อย่างนั้นเพราะฉะนั้น part อะไหล่มันก็มีเยอะไงนี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงซ่อมถูกอะไหล่สมมติบริษัทนายเอสั่งอะไหล่ชิ้นนี้มาไว้อะมันไม่ได้ใช้ได้กับรถเฉพาะปีและรุ่นนั้นๆมันใช้ได้กับแบบรถหลายๆปีใช่ไหมไม่ว่าจะปี 10 11 2 3 4 5 6 7 18 19นะครับคือมันใช้ได้เยอะเพราะฉะนั้นอะไหล่มันเลยถูกนี่คือเหตุผลที่ Toyota อะไหล่ถูกนะครับรวมถึงพวก part ภายในอะไรเงี้ยคุณสังเกตนะมันจะคล้ายๆกันกับหลายๆรุ่น นะก็คือมันเป็นของชิ้นเดียวกันน่ะมันจะไม่ถูกได้ไงใช่ไหมมันมีเยอะถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการที่มันถูกไม่ใช่เรื่องแปลกแต่มันเป็นเรื่องดีกับคนใช้งานแบบพวกเรานั่นเองครับ ไปครับต่อครับ นี่ลงคอสะพานง่ายๆเลยนะเมื่อกี้ ลืมบอกพวงมาลัยเบาดีนะครับแล้วก็นี่นะครับศูนย์ตรงเป๊ะนะครับ ไป คือมันเป็นรถที่ขับง่ายจริงเนี่ย feel ดี feel นิ่ง feel นุ่มนะ เป็นหนึ่งในรถที่ผมคิดว่าดีมากๆอีกคันหนึ่งนะครับ ดีมากๆเลยนะ ถามตากล้องได้ผมจะชมรถว่าดีมากๆอยู่ นับนิ้วได้เนาะมือเดียว ใช้คำว่ามือเดียวผมนับนิ้วได้ว่าผมชมว่ารถคันไหนดีในชีวิตนี้ แต่เราข้อแม้เยอะไงเพราะว่า เราขับรถมาหลายร้อยคันจะพันคันแล้วมั้งใช่ไหมมันก็เลยแบบ เรารู้เลยว่าคันไหนเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ลองถนนเส้นเดิมๆทุกวันเนี่ยยิ่งบ่งบอกความแตกต่างได้ชัดเจนมากๆนะไฟสีส้มเตือนอีกแล้วมีรถมาจริงไหมขวามือ มาจริงนะครับนี่ไงเห็นไหมรถกระบะมานะครับใช้งานได้จริงระบบใช้งานได้ดีนะ ฟีลลิ่งดีรถคันนี้เครื่องเกียร์ช่วงล่างก็สมบูรณ์ดีเดี๋ยวผมสรุปท้ายคลิปดีกว่าตามผมมาครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเจ้า Toyota Corolla Altis คันนี้ต้องบอกเลยนะครับพวกเราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีคุณต้องเคยนั่งแท็กซี่บ้างล่ะแต่คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.8 พละกำลังมันมากกว่าแน่นอนครับและถ้าใครสนใจอยากทดลองขับเจ้า Toyota Corolla Altis คันนี้สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปมาจนถึงช่วงท้ายคลิปนี้รบกวนช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยหารถอะไรหรืออยากคุยกันคอมเมนต์มาได้เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนและคุณอยู่กับผมปาร์ควิสารออโต้คาร์ครับ สวัสดีครับ